ยิงกูเว้ย ฝั่งหนามมวยแม่งยิงกู
อะไรวะ
แต่ยิงกูไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์อยาก
ไม่รู้ชั้นอะไร อุ้ยเจ็ดแม่เกือบไอ้สัสเมื่อกี้ถ้ามันปาเข้ามานะกูตาย
ไปวิวกับน้ำมวยไม่ได้ด้วยเฮีย
ยิงมึงเหรอ เหี้ย
โอ้โหกดใหญ่เลย
ได้
อุ้ย
เฮ้ย
มันเห็นกูได้ไงอ่ะ แล้วกูอยู่ชั้นสามมันข้ามได้เว้ย ไอ้เนี่ยมันยิงกูได้ไงอ่ะ เอาแล้
เหี้ยมีกลิ่น
วเอาแล้วกูอยู่หลังกำแพงนะเว้ย
โอ้ยเหี้ย
เอาละ ตุ้ยจะทำอย่างไร
โดนระเบิด
มาแล้วต่อไปอุ๊ยโดนอะไรอ่ะ
มันรู้มันรู้มันรู้
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงมึงอยู่ฝั่งนี้อ่ะเอาแล้ว
ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันไปไหนหรอ
ไอ้เหี้ยคน
กูรอดูฝั่งโน้นอยู่
กูเหลือลงไปกระโดดตาเดี๋ยวค่อยลงเลิกลงเดือดๆนะ ดึกแล้ว ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิดแม่งง้างรอเลยมันรู้ว่ากูขึ้นชั้นสามไม่สัส
คนหรือเปล่านะ โอ้โหปาระเบิดแม่นมากไอ้เหี้ย เออมันรู้ตลอดเลยอะ รู้ดีประมาณว่า
มันเหมือนว่ามันเห็นว่ามึงขยับไปไหนอะมันรู้อ่ะ เออ เหมือนกูของกูโดนระเบิดปาดักรอเลยแต่
โอ้โหแม่นเกินไอ้เหี้ยกูรู้เลยโปรแน่ๆ
มึงฆ่ามันให้ตายก่อนนะก่อนมึงจะตาย นี่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อน
ปะ ใช่ปะ มันปาระเบิดยัดใส่ตัวมึงเลยอะ ดูไปมันไม่มีใครฆ่าแล้วมึงดูจนจบเกม
ไอ้เหี้ย replay แป๊บหนึ่งดูดิมัน ไอ้เหี้ยเก่งเกินไปไม่มีแววเลยเสียงก็ไม่มี